สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับ Kru Job นะครับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ ไฟฟ้าสถิตนะครับ นักเรียนเคย สังเกตปรากฏการณ์นะครับ ที่ว่าเวลาเราหวีผมนะครับ แล้ว เวลาหวีเยอะๆนะครับหวีหลายๆรอบนะครับ ผมมันจะติด กับหวีขึ้นมานะครับ เนี่ยครับปรากฏการณ์เนี่ยนะครับของการเสียดสีนะครับ ระหว่างหวีกับเส้นผมเนี่ยนะครับ คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะครับ ที่ว่าหวีสามารถดึงดูดเส้นผมได้นะครับ เรามาลองดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะมาเรียนเรื่องประจุไฟฟ้านะครับ โดยปกติแล้วนะครับ วัสดุทุกชนิดนะครับ จะมี โปรตอนนะครับ ซึ่งเป็นประจุบวกนะครับ แล้วก็มีนิวตรอนนะครับ แล้วก็มีอิเล็กตรอน ล้อมรอบใช่ไหมครับ ตามแต่ละ ชนิดของธาตุนั้นนะครับ นี้เป็นลบนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับ ประจุบวกกับประจุลบนะครับ ในแต่ละอะตอมนะครับ ก็จะมีค่าจำนวนเท่ากันนะครับ อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ มีประจุบวกอยู่2ประจุลบอยู่2นะครับ ดังนั้นเราจะเรียก อะตอมนี้เรียกว่าเป็นกลางนะครับ แต่ถ้า มีการเสียดสีแล้ว เกิดการสูญเสียนะครับ เสียอิเล็กตรอนนี้ออกไปนะครับ สมมติว่าอิเล็กตรอนนี้กระเด็นหลุดออกไปนะครับ เราก็จะเหลือบวก2แล้วก็มีลบ อยู่1ตัวนะครับ ดังนั้นพอเสียอิเล็กตรอนปุ๊บบวกจึงมากกว่าลบ ดังนั้นจึงแสดงเป็นประจุบวกนะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่า ประจุบวกเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ ถ้าเกิดมีการรับอิเล็กตรอนเข้ามานะครับ ดังนั้นจากเดิมมีอยู่2ใช่ไหมครับ เรารับอิเล็กตรอนเข้ามานะครับ ก็กลายเป็น3ตัวนะครับ ดังนั้นคือ จะทำให้มีลบ เกินขึ้นมานะครับ ดังนั้นจะแสดงเป็นประจุ ลบนะครับ ดังนั้นประจุไฟฟ้าจะมีอยู่2รูปแบบนะครับ คือบวกลบนะครับแล้วก็เป็นกลางด้วยนะครับ มีอยู่3นะครับ ดังนั้น ถ้ามีการถูนะครับ หรือว่ามีการเสียดสีนะครับ ของวัสดุ2ชนิดนะครับ จะเกิดการ รับนะครับ หรือเสียนะครับ เสียอิเล็กตรอนนะครับ โปรตอนจะไม่เคลื่อนนะครับ โปรตอนประจุบวกไม่เคลื่อน ดังนั้นใครที่รับไปมากขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ ใครที่เสียก็จะกลายเป็นบวกนะครับ เรามาดู ตรงนี้นะครับ ก็อย่างเช่นถ้าแท่งแก้วนะครับ มีการ ถูกับผ้าสักหลาดนะครับ ก็พบว่านะครับ แท่งแก้วนะครับมีอิเล็กตรอนที่หลุดนะครับออกมานะครับ อิเล็กตรอนหลุดออกมามากกว่านะครับ ดังนั้นอิเล็กตรอนส่วนใหญ่เลยมาอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นอิเล็กตรอนที่เกินออกมานะครับดังนั้น อันนี้ขาดอิเล็กตรอน อันนี้อิเล็กตรอนเกินนะครับ พออิเล็กตรอนเกินก็จะกลายเป็นประจุลบ พอขาดอิเล็กตรอนก็จะกลายเป็นประจุบวกนะครับเพราะว่ามีบวกมากกว่าลบนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับมีการ ถูนะครับก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตมีอำนาจของประจุนะครับ ก็จะเกิดการดึงดูดได้นะครับก็คือประจุที่เหมือนกันนะครับ ประจุนะครับ เหมือนกันนะครับ ดูดกันนะครับ ถ้าประจุ ต่างกันนะครับ จะผลักกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าบวก กับลบเนี่ยจะดูดกันนะครับ แต่ถ้าลบกับลบหรือว่าบวกกับบวกนะครับก็จะผลักกันนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีลักษณะของตารางนะครับ ว่าอะไรที่ มีความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนนะครับก็คือแปลว่า ตัวนั้นจะมีคุณสมบัติเป็นค่าบวกมากกว่านะครับอย่างเช่นแก้วเส้นผมนะครับเปอร์สเปกไนลอนเนี่ยสมมุตินะครับ คือฝั่งนี้จะกลายเป็นบวกมากกว่านะครับ ส่วน หลังๆจะกลายเป็นลบนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดแก้วถูกับผ้าสักหลาดนะครับ แก้วก็จะกลายเป็นบวกแล้วก็ ผ้าสักหลาดก็จะกลายเป็น ลบนะครับ โดยที่ ต้องดูว่าอันไหนอยู่ ไหนอยู่ข้างหน้ามากกว่านะครับอย่างเช่น ถ้าผ้าไหมกับผ้าฝ้ายนะครับถูกันก็ผ้าไหมก็จะกลายเป็นบวกคือฝั่งซ้ายจะกลายเป็นบวกเสมอนะครับถ้าเราจับคู่ใดมานะครับ นะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ เหตุใดนะครับ เพราะเหตุใดนะครับเมื่อนำแท่งแก้วนะครับถูกับผ้าสักหลาดแล้ว แท่งแก้วจะมีประจุไฟฟ้าสะสมเป็นบวกนะครับ ก็ต้องตอบว่านะครับ ผ้า แท่งแก้วนะครับมีการจ่ายประจุลบหรืออิเล็กตรอนนะครับให้ผ้าสักหลาดมากกว่าที่รับมานะครับเพราะว่าผ้าสักหลาดก็ ให้อิเล็กตรอนคืนเหมือนกันนะครับแต่ว่าคืนน้อยกว่านะครับ ดังนั้น ประจุลบ อิเล็กตรอนนะครับของแท่งแก้วให้มากกว่านะครับ ประจุพอให้ไปมากกว่าปุ๊บก็จะกลายเป็นบวกนะครับเพราะว่าเสียลบไปนะครับ บวกที่มีอยู่มันก็จะเยอะกว่านะครับก็ตอบข้อ4นะครับ โอเคข้อ2นะครับกำหนดให้ผ้าไหมนะครับจ่ายอิเล็กตรอนได้มากกว่าแท่ง PVC นะครับเราก็ต้อง คิดเลยว่า ถ้ามันให้อิเล็กตรอนไปมันก็ต้องเหลือบวกนะครับ อันนี้ก็ควรจะกลายเป็นลบ เมื่อนำแท่ง PVC ไปถูผ้าไหมแล้วดึงแท่ง PVC ออกจากผ้าไหมแท่ง PVC จะมีประจุบวกหรือลบนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ผ้าไหมจ่ายอิเล็กตรอนได้มากกว่านะครับแสดงว่าเสียลบไปมากกว่าผ้าไหมก็ต้องเป็นบวก PVC ก็ต้องเป็นลบนะครับแสดงว่า2ข้อนี้ผิด นะครับ เพราะแท่ง PVC จะรับอิเล็กตรอนจากผ้าไหมนะครับ มากกว่าที่จ่ายไปนะครับ ข้อนี้นะครับ ต่อไปมาดูข้อ3นะครับ ข้อ3เมื่อนำแท่ง PVC ไปถูผ้าไหมนะครับประจุบวกนะครับ ประจุไฟฟ้าบวกจะหลุดจากแท่ง PVC ไปหาผ้าไหมได้หรือไม่นะครับ ประจุไฟฟ้าบวกจะ หลุดไม่ได้นะครับ เพราะว่า มีมวล มากนะครับเคลื่อนย้ายได้ยากนะครับ มวลนี่มากกว่าอิเล็กตรอนนะครับ หลักพันเท่านะครับ จึงเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเคลื่อนย้ายยากนะครับ ก็ตอบข้อ4นะครับ มาดูข้อ4นะครับข้อ4เมื่อนำสารกนะครับมาถูกับสารขนะครับพบว่าสารก มีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ สารกต้องเป็นสารอะไรนะครับ ก็นะครับ สารกมาถูกับสารขเพราะว่าสารกมีประจุเกิดขึ้นนะครับ สารกต้องเป็นสารใดนะครับ ก็ การที่ วัตถุนะครับ ที่มาถูกันเนี่ยจะต้องเป็น วัตถุที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ ไม่นำไฟฟ้านะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เกิดการ คือไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันเป็นการถ่ายโอนของอิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็ คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นตัวนำนะครับประจุไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมันจะมีอิเล็กตรอนอิสระอยู่นะครับ พอสมมุติว่ามีการถูปุ๊บอิเล็กตรอนก็หลุดนะครับหลุดเสร็จแล้วก็ มันก็สามารถไหลไปไหนมาได้นะครับ ดังนั้นคือประจุที่หลุดนะครับ ก็จะไหลเข้ามือเราได้นะครับ ดังนั้นคือวัตถุที่จะต้อง นำมาถูนะครับจะต้องเป็นฉนวนนะครับ ถ้าเป็นวัตถุที่เป็นตัวนำเนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนอิสระอยู่นะครับเวลาเราถูปุ๊บ อิเล็กตรอนมันก็สามารถไหลไปมาได้ทั่วตัวนำเลยนะครับมันไม่อยู่นิ่งกับที่นะครับ แต่พอฉนวนปุ๊บพอมันเกิดการถ่ายเทประจุก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับมันไม่เคลื่อนที่นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การเหนี่ยวนำทางไฟฟ้านะครับ การเหนี่ยวนำนะครับก็คือ การที่สมมุติว่าเราดูภาพนะครับ สมมุติว่าเรามี แท่งแก้วที่มีประจุบวกอยู่นะครับอันนี้คือเป็นประจุบวกทั้งแท่งเลยนะครับ แล้วเรามาใกล้กับฉนวนตัวหนึ่งก็คือเม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟมตัวนี้เป็นกลางนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นบวก พอเราเอามาใกล้ปุ๊บ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเม็ดโฟมก็ยังเป็นกลางทางไฟฟ้าอยู่นะ คือมีบวก3ตัวกับมีลบ3ตัวแต่ว่า ประจุลบเนี่ย มันจะถูกดึงดูดมาอยู่ด้านที่อยู่ใกล้นะครับแล้วก็ผลัก ประจุบวกนะครับไปอยู่ด้านไกลนะครับ ก็คือ เวลาเอาประจุชนิดนึงมาล่อนะครับแต่ไม่แตะนะครับไม่ได้แตะนะ ไม่แตะกันนะครับ เอามาล่อใกล้ๆนะครับจะทำให้ประจุ ตรงข้ามจะอยู่ด้านใกล้นะครับก็คือเอาบวกมาล่อลบอยู่ใกล้แล้วก็ประจุตรงกันข้ามจะอยู่ไกลนะครับประจุเหมือนกันจะอยู่ไกลนะครับ ประจุตรงข้ามอยู่ใกล้ประจุเหมือนกันอยู่ไกลนะครับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเรียกว่าการเหนี่ยวนำนะครับ ดังนั้นคือเวลามันดูดมันก็จะมาดูดที่ประจุลบนะครับ อย่างเช่นบวกก็จะมีแรงดึงดูดของ ประจุลบตัวนี้เข้าหาทำให้ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราถูจนเกิดประจุ แล้วก็เราเอามาใกล้กับเม็ดโฟมหรือเศษกระดาษนะครับ หลายคนคงเคยถูไม้บรรทัดนะครับ ถูกับรักแร้ถูกับเสื้อผ้านะครับ แล้วก็เอามาใกล้กับกระดาษ เพราะว่ามันดูดนะครับ มันดูดก็คือมันดูดประจุตรงข้ามนะครับ ที่อยู่ใน ตัว เม็ดโฟมนั้นหรือกระดาษนั้นนะครับ ดูด ซึ่งทำให้มันเกิดการติดนะครับ อันนี้คือการอธิบายนะครับ มันดูดประจุ ตรงข้ามที่อยู่ในฉนวนตัวนั้นนะครับ แต่ว่าเราต้องทำให้แท่งแก้วหรือไม้บรรทัดเราเนี่ยมีประจุก่อนโดยการถูนะครับ ก็จะเกิด แรงดึงดูดได้นะครับ แบบนี้ถ้ามาใกล้แบบนี้เรียกว่าการเหนี่ยวนำนะครับ แต่ไม่ใช่การแตะนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ